วิธีที่คนธรรมดาจะรวยเร็วที่สุดทำแบบนี้ครับ ก็คือการสร้าง connection ครับ หรือกลุ่ม community ที่ support คุณครับ มีอยู่อันนึงครับที่โทนี่โรบินนะครับแชร์ให้โอป้าฟังในตอนที่โอป้าเรียนกับเขานะครับโอป้าเองเป็นลูกศิษย์โทนี่โรบินนะครับโทนี่โรบินบอกว่าในปีนึงเนี่ยเขาจะไป hang out กับเพื่อนๆที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายครับอย่างน้อยเนี่ยปีละประมาณ 3-4 ครั้ง การ hang out ของเขาเนี่ยโอ้โหยาวนาน 3-4 วันบางที 7 วันกันเลยทีเดียว สิ่งที่เขา hang out คือไม่ใช่ไปเมาเหล้านะครับคำว่า hang out คือแบบไปจับกลุ่มนะครับกินข้าวกันคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่อยากจะบอกเลยครับว่าการที่เราเนี่ยไปเจอคนที่สำเร็จในเลเวลที่เหมือนกัน หรือสูงกว่าเราเนี่ยมันทำให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆโทนี่โรบินบอกว่าทุกครั้งเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นคนมีไฟแล้วนะเขาเป็นคนที่คิดว่าเขา get มากเลยในเรื่องธุรกิจ แต่เวลาที่เขาไปเจอเพื่อนนักธุรกิจโอ้ผมดูโง่ไปเลยแบบอันนี้มันจะเป็นแบบฝรั่งเขาคุยกันเนาะเขาแสดงท่าทางออกมาในสัมมนานะโอป้าก็แสดงให้พี่ดู ผมดูโง่ไปเลยเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยโอ้โหให้ไอ้กลยุทธ์ใหม่กับผม เหมือนกับเวลาเราคุยกันในสนทนาเนี่ยคนสำเร็จเขาจะคุยกันในเรื่องของการเติบโต ยอดขายแต่เขาไม่ได้คุยแบบเครียดนะครับยกตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะคุยกันเรื่องของแบบการสร้างยอดขายที่เติบโตเอาไงวะเพื่อน จะสร้างยอดขายปีนี้ยังไงไหนแกมีแผนอะไรบอกฉันสิเขาก็จะถกเถียงกันมานะครับแล้วเขาก็จะช่วย support กัน ใครช่วยอะไรได้บ้างก็จะช่วย support กันนั่นเขาเรียกว่า connection ครับการมี connection มีข้อดีครับทำให้คุณย่นระยะเวลา เพราะสิ่งนี้หาจากมหาลัยไม่ได้หาจากโรงเรียนไม่ได้ครับและแน่นอนโอป้าอยากจะ confirm พี่ในสิ่งนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอป้าไปกับเพื่อนไม่ได้บอกว่าเพื่อนเก่าไม่ดีนะแต่ว่าเขาพูดแต่เรื่องหนี้สินกดบัตรเครดิตไปกินเหล้านะครับหรือไปเที่ยวหรือเรื่องความรักแย่ๆนะครับแต่นะครับพอตอนที่โอป้าไปเรียนโค้ชเนี่ยเขาก็แบบมีแต่ผู้ประกอบการอะเนาะแล้วก็แบบมีแต่แบบคนที่เป็นโค้ชหรือเป็นครูหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมาโอป้าก็นั่งฟังเขาเขาคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ยเขาคุยเรื่องกลยุทธ์ เราจะเติบโตปีนี้ล้านหนึ่งได้ยังไงเราจะทำวิธีไหนโอ้เราจะไลฟ์สดทุกวันโอ้เราจะยิง ad อะไรวะอะไรวะตอนแรกโอป้าก็งงแต่อยู่ไปอยู่มาครับโอป้าก็เริ่มแบบเป็นจิ้งจกนะครับโอป้าก็เริ่มเนียนไปกับเขาคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่คิดมาเลยนะครับว่าเฮ้ยเราอยู่กับเพื่อนแบบเนี้ยเขาพูดแต่เรื่องถังแตกความรักเขาไม่รักฉัน เขาฉันไม่มีคุณค่าพูดแต่เรื่องนี้มันทำให้โอป้าซึมซับเรื่องนี้มาตลอดครึ่งชีวิตครับและแน่นอนตอนที่เปลี่ยนตัวเองมาเรียนโค้ชเนี่ยนะครับเขาก็แบบพูดแต่เรื่องกลยุทธ์ทางธุรกิจการกินข้าวมีแต่พูดแต่คำบวกๆอ่ะไม่มีคำไหนเลยที่พูดเรื่องหนี้สินเงินหายากเฮ้ยเขาไม่รักฉันไม่มีพูดแต่ว่าตัวเองเป็นที่รักฉันเก่งฉันทำได้ฉันจะวางแผนธุรกิจยังไงปีหน้าฉันจะทำอะไรฉันจะมีทิศทางอย่างไรว่ะแม่งต่างกันทำให้เราเนี่ยได้ get อะไรเร็วกว่าครับสิ่งนี้ซื้อในหนังสือไม่ได้สิ่งนี้ซื้อในโรงเรียนไม่ได้ครับคุณต้องเจอ connection แบบนี้แล้วเราจะเจอคนแบบนี้ได้ที่ไหนโอป้าในเมื่อฉันไม่มีทุนเลย โอป้าเองเจอคนเหล่านี้จากสัมมนาครับ อันนี้แชร์ให้ฟังโดยตรงเลย ตอนที่โอป้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเก็บตังค์ครั้งแรกเนี่ยไปเรียนห้องเรียนเข็มทิศชีวิตนะก็ได้เจอนักธุรกิจมากมายครับ จากนั้นก็ไปเรียนอาจารย์วัส ก็เจอนักธุรกิจมากมาย แล้วก็เรียนอีกหลายสำนักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนี่โรบินนะครับหรือ T. Harv Eker หรือใครๆ เราก็ได้เจอผู้ประกอบการมากมาย มันทำให้เราได้เจออีกแบบ passion หนึ่งอะที่เราไม่เคยเจอ บอกเลยครับว่าความคิดเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณลองคิดดูสิ คุณอยู่ท่ามกลางคนที่บอกว่าเป็นไปได้ทำได้ เชื่อได้ เชื่อใจตัวเองได้ศรัทธาตัวเอง แล้วว่ากูทำได้ อยู่ท่ามกลางสิ่งที่มีพลังอะพี่ แทนที่จะแบบโอ๊ยทำไม่ได้เงินหายาก เหมือนกับวิญญาณร้าย มันเป็นวิญญาณร้ายนะครับ แน่นอนครับ ถ้าคุณอยู่กับคนแบบนี้ โอป้าอยู่กับสังคมแบบนี้มาประมาณสัก 4 ปีละ มันทำให้โอป้าเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลครับ พี่ดูสิ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพี่ไปย้อนดูวิดีโอนะ ไม่ได้มานั่งใส่สูทแบบนี้ ไม่ได้มาเซ็ตผมแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแบบทรงดงบังชิงกีนะครับ ทรงผมอะไรไม่รู้ บางวันใส่ชุดมวยมาทำไลฟ์สดเนี้ยคือเราไม่ได้ให้เกียรติตัวเองเลย แต่ตอนนี้เราเคารพตัวเองมากขึ้น เป็นเพราะอะไรครับ เราเรียนรู้บริบทของเศรษฐีไงนะครับ connection จะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ เพราะมันย่นระยะเวลาที่โรงเรียนให้คุณไม่ได้ ใครชอบคลิปนี้ครับ พิมพ์คำว่าชอบและเป็นประโยชน์ครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ